คู่หูตัวใหม่มาแล้วครับ คู่หูตัวใหม่มาแล้วนะครับ เพียงแค่เรา top up เราก็จะได้คู่หูสุดเท่อันนี้นะครับ skill มันก็คือ ทุกครั้งที่วงบีบผู้เล่นจะได้รับ อี พี จำนวนหนึ่งเขาว่างั้นนะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับวันนี้กิจกรรมมาใหม่แล้วก็เป็นฤกษ์เป็นชัยที่เราจะได้ทำคลิปกันสักทีนะครับผมทำคลิปกันสักที สำหรับคลิปนี้ยังไม่มีเมนแรกได้เพชรนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ประกาศอะไรไว้เลย เพราะฉะนั้นรอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันก่อนดีกว่านะครับเราไปดูอันนี้กันก่อนนะครับอยู่ในตู้ Lucky Royale เป็นชุด Diamond Royale ใหม่โอ้ย Diamond Royale ใหม่ อย่างเท่อะไรเนี่ย <laughs> งง ดูมันดี อะไรอ่ะ What the f <laughs> ชุดแปลกๆแล้วก็มีอันไหนนะเดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้กันก่อนห้าใบ ผมว่ามันจะได้ได้แน่นอนจริงห้าใบมันต้องมาละสอง สาม ใบที่สี่ครับ สี่ทอง โอ้โหสภาพสี่ทองสี่ทอง โอ้สีม่วง โอ้สภาพ <laughs> ดาวเกือบเต็มแล้วเพชรไม่มีเลยครับ เพชรไม่มีแล้ว เอ๊ะก่อนหน้านี้มันมีโฆษณาชุดใหม่มานะครับเป็นชุดสีดำผมคิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วล่ะแต่ว่า ไม่เป็นไร ตอนนี้มันยังไม่มาก็ช่างมันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอันนี้กันก่อน นี่ไงอันนี้เป็นตัวสัตว์เลี้ยงนะครับก็ มาในแนวแบบเท่ๆไม่ค่อยจะน่ารักสักเท่าไหร่นะครับทุกครั้งที่วงบีบ จะได้รับ อี พี จำนวนหนึ่ง อี พี ก็คือเลือดที่เป็นเห็ดนั่นแหละนะครับเลือดสีเหลืองอ่ะเออที่กินเห็ดแล้วมันจะขึ้นซึ่งผมไม่รู้มันจะให้ทำไม น่าจะเอาไว้สำหรับสายนอกหมอกนะครับผม สายนอกหมอกเพราะว่าวงบีบปุ๊บเราได้เห็ด ไม่ต้องไปนั่งหาเห็ดให้เสียเวลา ส่วนนี้จะเป็น skin นะครับผม กระต่าย น้ำเงินชมพูแล้วก็ อันนี้อุ๊ย โอ้ยอันนี้เท่เลยอันนี้เท่เลย อันนี้เท่เลยโอ้ยเติมทั้งหมดสามร้อยเพชรนะครับเราได้ ทุกอย่างในนี้มาเลยนะครับเดี๋ยวเราแวบไปเติมกันดีกว่า เนี่ยเห็นไหม ชุดนี้มันก็มานะครับแต่ผมไม่รู้มันอยู่ในโหมดไหน reload โหมดคนครู แต่เราไม่เจอกิจกรรมน่าจะยังไม่เริ่มนี่ไงครับกิจกรรมยังไม่เริ่มน่าจะเป็นตอนเช้าพรุ่งนี้ นะครับเข้าแน่นอนแต่ว่าตอนนี้นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเรากดรับกันไปเลยนะครับ บัฟก็ให้อันนี้เป็น สัตว์เลี้ยงนะครับ skin อันแรกแล้วก็ skin อันที่สองบัฟก็ให้ ตั้งชื่อ F A C K K ไปดีช่องสำรองนะครับไปกดติดตามได้ สร้างห้องไฮไลท์สร้างห้องเล่นกับคนดูทุกวันนะครับผม ชื่อปัจจุบันก็คือชื่อเจ้าหน้าที่ฮอป ฮอปฮอปฮอปนะครับผม มาเรามานั่งดูกันนะครับอันนี้เป็น skin เวลามาอยู่หน้านี้นะก็น่ารักดี นะครับเนี่ยอันนี้คือแบบเท่เลยนะครับกดพาไปแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้เป็น skin level หกครับ สวยอยู่นะ นะครับผมเป็นเป้าอะไรอย่างงี้นะครับเราไปดู skill กันชัดๆดีกว่า อ่า skill มันนะครับ โอ้โหเมื่อวงบีบได้รับนี่ไง อันนี้เวลแรกได้สามสิบ อี พี นะครับก็คือกินเห็ดอันเล็กอันนึงอะ เวลที่สองก็คือสัตว์เลี้ยงเวลห้าได้สี่สิบ เวลเจ็ด <laughs> สัตว์เลี้ยงเวลเจ็ด ได้ห้าสิบ แนะนำเลยครับ กินเห็ดดีกว่าเออจริง ห้าสิบ อี พี แม่งเดินหาเห็ดแป๊บเดียวเพื่อเอามาทำไม แต่ถ้าใครอยากได้ skin สวยๆก็ ไปสุ่มกันดูนะครับ <coughs> ไม่ใช่ไปสุ่มกันดูแค่แค่เติมเพชร เนาะสำหรับ skin สวยๆแบบนี้ไหนๆก็มาแล้วขอรีวิวกิจกรรมกันสักหน่อยละกันนะครับผมกิจกรรม สิทธิ์ขั้นสูง นะครับเราจะวิวเฉพาะของดีๆแล้วกันเนาะอันนี้ นะครับชิ้นแรกเลยก็เป็น skin ของรถมีทุกซีซั่นอยู่แล้วอยู่ที่ว่ามันจะเป็นรถอะไรแค่นั้นเอง ต่อมานะครับต่อมาไม่ใช่สำหรับสายฟรีนะจะเป็นสำหรับสายเติมนะครับจะเป็นหมวกกันนี่ ใส่เต็มๆเป็นแบบนี้ครับ ซื้อได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายโคตรเท่ very cool so good very nice จริงๆนะครับผม แล้วก็เป็นชุดที่ไม่ซ่อนเกาะ ไม่รู้เอามาทำไมเหมือนกัน นะครับ ต่อไปเป็นอะไรอะ เสื้อผู้หญิง อันนี้ไงอันนี้เลยนะครับ ทรงผมสวยมาก เนาะ แล้วก็เป็น airboard อันนี้นะครับ airboard อันนี้เท่อยู่นะ ติดที่ว่ามันมีของที่มันเคยเท่กว่านี้นะครับผมอันนี้ก็เลย อุ้ยไม่เท่ละ แล้วก็อันนี้เป็นระเบิดนะครับ ขั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงสิทธิ์ขั้นสูง ไม่ใช่สิทธิ์ขั้นสูงเขาเรียกว่ากล่องดวงใจอันนี้มันเหมือนที่มันเหมือนอะไรสักอย่างที่มันเคยมีมีอยู่แล้วแต่ผมจำไม่ได้ แล้วก็ดราก้อนบอลนะครับแล้วก็กระเป๋า อันเบลอกระเป๋าอันเบลอจริง สุดท้ายก็เป็นชุดผู้ชายอันนี้นะครับ สีขาวหัวสีขาวด้านหลัง แน่นอนกอบวาง นะแก็บกอบวางอยู่เหลวแล้วก็ ในกล่องทองอันนี้จะเป็นผมสีเหลืองหรือว่าสีบอลนั่นเอง นะครับใครอยากได้ก็ ไปเติมกันได้ส่วนสายฟรีก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับมีกระเป๋า แค่นั้นแหละแล้วก็มีเสื้อนี่นะครับ ถามว่าเท่ไหมเท่ดีถ้าอยู่หน้าล็อบบี้นะครับเอาไปใส่จริงไม่เท่หรอก อันนี้เป็นเสื้อกล้ามสีแดงโอ้โห นะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้า เอ้ยใช่ ยังจากกิจกรรมที่แล้วนะครับน้องคนนี้นี่นี่น้องคนนี้ได้เมนแรกไปนะครับกิจกรรมเมนแรกผมจันเพนนะเนี่ยนะ ไปดูเขาได้นะครับอันนี้ก็คือ U ยู ไอ ดี เขาเดี๋ยวเราไปเติมเพชรให้เขากันเลยดีกว่า สแกนบัฟแล้วก็เรียบร้อยครับยินดีด้วยนะครับได้รับหกสิบ แปดเพชรนะครับผมแล้วก็ ไว้ครั้งหน้าเรามาร่วมกิจกรรมกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้พี่ไม่ได้ไป บอกคนอื่นว่ามีกิจกรรมก็เลยยังไม่นับเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครที่มาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดีครับผม What the fuck